กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับกระผมนะครับเจ้าเก่านะครับกับ Guardian TV และตอนนี้เราอยู่ในเกมนะครับที่มีชื่อว่า Asura Online เกมนี้คนไทยทำนะจะบอกให้ และตอนนี้นะครับเราเป็น cadet น้อยนะครับที่จะเป็นเปลี่ยนอาชีพเป็นคนทรงผู้ยิ่งใหญ่นะครับตอนนี้อาชีพ cadet นะครับเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ง่ายๆครับเกมนี้นะครับแค่กด คลิกนะครับแล้วก็คลิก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 อย่างเดียวเลยนะครับตามที่ผมทำให้ดูเลยนะครับโดยการเปลี่ยนอาชีพคนทรงนั้นต้องเลเวล 41 อย่างเดียวเลยนะครับโอ้ไม่มีอาชีพขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยไปนะครับ เกมนี้สามารถรับ buff ได้ฟรีนะครับโดยกดที่ตัวละครบัฟฟี่แล้วก็กดขอทุก buff เลยนะครับสามารถรับได้จนถึงเลเวล 50 นะจ๊ะ แล้วผมก็จะไม่ลืม ป้าป้าบดีนะ สามารถไปที่เจ้าหน้าที่ Academy นะเพื่อเรียนทักษะขั้นต้นของสายอาชีพ cadet ได้ สามารถเรียนได้ทุก skill นะครับ skill ของ cadet นั้นมีประโยชน์ในตอนต้นๆมากทั้ง heal ตัวเองนะครับหรือว่าเตะก้านคอเตะก้านคอเลยเว้ยเฮ้ยหรือว่ายิงกระสุนวิญญาณนะครับซึ่งยิงได้5นัดซ้อนเลยนะครับผม เอาล่ะ เราไปตามท้องเรื่องกันดีกว่าท้องเรื่องที่มีชื่อว่าคนทรงเบคอนกับเจ้าทุยที่หายไปท่านข้าอยากเป็นคนทรงนะ งั้นเจ้าต้องไปจัดการเจ้าทุยให้ข้าแล้วข้าจะบอกวิธีการเป็นคนทรงให้กับเจ้า อย่างนั้นหรือเจ้าทุยอย่างนั้นหรือ ได้เลย เจอเจ้าทุยแล้ว กระสุนวิญญาณยิงมัน ดูซิว่าหนังแกจะหนาแค่ไหน เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวกันโอ้ my god โอ้ยมีเอา MP ก็หมดอีกเอาตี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 ธรรมดาเลยตีธรรมดา ตีธรรมดาตีตีดิวะ ตีตี ตีไม่ตายไม่กูเจ็บแล้วกูเจ็บแล้วเดี๋ยวก่อนนะเลือดฉัน หนีก่อนไหมหนีก่อนไหมหนีก่อนดีกว่าพี่น้องครับผม ไม่เหมาะกับสถานการณ์อย่างยิ่งนะครับ ต้องนั่งพักแล้วพักยาวแล้ว ดูท่าจะไม่ค่อยไหว เจ้าทุยเจ้าเก่งมาก ข้าทำยังไงดีกับการจัดการครั้งนี้ เฮ้ย สงสัยต้องเสี่ยงดวงแล้วล่ะ เตะก้านคอพิฆาต แต่ดูที่ว่าจัดการเตะแบบทุยจัดการเตะก้านคอจะชนะได้หรือไม่ เตะก้านคออึ๊บ กูอึ๊บ อึ๊บเอา MP หมดเอากูตายแล้วเอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เจ้าทุยจ๋าทุยจ๋าทุยอย่าโอ้โหเราไปไม่เดินด้วยไม่เดินโอ้โห หายแล้ว กูยังไงดียังไง เจ้าทุย ไอ้ทุย ไอ้ควายเอ้ย แม่งเอ้ย ผมเลยเครียดเลยผมนี่นอนเลย กลับจุด save ก็ได้วะ ท่าน ข้าได้ข่าวว่าท่านมีวิธีการปราบเจ้าทุยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ถ้าเจ้าอยากปราบเจ้าทุยแล้วก็เจ้าต้องกินยาซะบ้างสิยาสมานแผลน่ะ แต่ถ้าจะเอาให้ดีแล้วก็ต้องไปเล่นกล้ามกับชายหนุ่มที่อยู่ข้างล่างเล่นกล้ามอย่างนั้นเหรอท่านข้าขอคารวะท่าน ข้ามีอะไรอยากจะบอกว่าเล่นกล้ามที่ไหนอ่ะ ข้าอยากฝึกฝนกล้ามเนื้อ ข้าอยากแข็งแรงเพื่อจะสู้กับควายได้ จะได้สู้ แต่เซ็นเซอร์อีกโอ้โหแค่ควายก็เอา โอ้ my god วะ กระบือก็ได้วะ กระบือก็ได้ไม่เป็นไรครับ กูไปแล้ว เจอแล้วผมน้อง mike ครับผมอยากปราบกระบือผมพิมพ์ควายไม่ได้ผมต่อยมันเตะก้านคอก้านคอ ก้านคอกดยารัวๆกดยารัว กดยารัวท่านบอกให้กดยากดสมานแผลรัวๆรัวๆรัวๆเตะไปจะตายไหมตายไม่ตายตายไม่ตาย กูไม่เอาไม่เอาสู้ตายสู้ตายสู้ควายชีวิตนี้สู้ควายไม่ได้ไม่ต้องเกิดใหม่ละ กู <laughs> ฆ่าควายแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเจ้าแข็งแกร่งถึงขนาดที่ล้มควายได้ตีนเปล่าแล้วจงไปหาดาวเรืองลูกของข้าเธอมีอะไรจะให้เจ้าทำคุณหนูดาวเรืองอย่างนั้นหรือคุณหนูดาวเรืองข้ามาแล้วอ๋อเจ้าเองอย่างนั้นเหรอที่ท่านพ่อข้า SN บอกเมื่อกี้นะอ๋อเจ้านี่เองเจ้าต้องไปตามหาเบคอนที่เมืองซอลเทนชัยจะมีคนขายอยู่นั่งช้างไปนะเดินไม่ไหวหรอกเชื่อฉันไปเลยไปเร็วข้ารอเบคอนอยู่นั่งช้างนี้ใช่ไหมที่จะไปเมืองซอลเทนชัยนี่ไง 1,600 โอ้ยแพงจัง เอาละเบคอนแต่ข้าไม่มีเงินเลยข้า ท่านข้าขอได้หรือไม่ท่านดาวเรืองบอกให้ข้ามาขอเบคอนจากท่าน เจ้าเอาไปสิ ข้าให้เฮ้ยจริงเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีพ่อง <laughs> อย่า มันให้จริงใช่ไหมโอ้ได้เบคอนจริงๆด้วยขอบคุณมากนะครับผมให้ตั้ง4 ชิ้น เจอเพื่อนแล้วไง โอ้พัดคุณเพื่อน สวัสดีท่าน เงา ว่าไง เป็นไงมาไงครับผมสวัสดีสวัสดีค่ะมึงเปลี่ยนเพศเร็วมากจะมีโปเกมอน มันเกี่ยวอะไรโปเกมอนบอลวะ ความจริงข้ามีดิจิมอนอยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าไอ้ด่างนั่นเองเดี๋ยวเอา อะไรอะไอ้ก็โดนเซ็นเซอร์เป็นคุณด่างซะงั้น โอ้ my god มึงก็ขยันเซ็นเซอร์จังวะและตอนนี้ข้าเก็บถึงเลเวล 41 แล้วข้าพร้อมที่จะเป็นคนทรงขั้นเทพแล้วโอ้ my god เอาล่ะกดเปลี่ยนอาชีพกันได้เลยนะครับกดที่มุมซ้ายบนแล้วก็เปลี่ยนอาชีพทันทีกลายเป็นคนทรงขั้นเทพผู้นี้นี่เองนะครับ เอาล่ะได้เวลาไปคุยกับน้องดาวเรืองดูซิว่า จะเป็นยังไงต่อไปเราเปลี่ยนอาชีพแล้วคุณดาวเรืองข้าพเจ้าเปลี่ยนอาชีพแล้วเอ้าเจ้าเองเหรอ งั้นเจ้าเอาเบคอนเจ้านี่ไปใช้ในการเก็บเลเวลเจ้าจะเก็บเลเวลได้ไวมากขอบอกตัวแทนแห่งดาวเรืองจะลงทัณฑ์แกเองโอเคครับคุณดาวเรือง โอเคครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะมาเก็บเลเวลนะครับตอนนี้แปลงร่างกันหมดทุกคนแล้วเป็นอาชีพขั้นต่อไปแล้วใช่ไหม
แล้วไม่แปลงบนด้วยพี่
ไปนะแปลงบนให้พ่องแปลงเลยปั๊บ
ไอ้สา
นะครับ เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญกิติมศักดิ์นะคุณน้องกุ้งจะพาเราไปช่วยเวล
คนแขกรับเชิญ
นะครับ ขอเสียงหน่อยสิ
อุเล่เฮลเย่ฮ่าฮ่า โทษโทษอุ้ย
อาโพ
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
เสียงโอ้โห
map ที่เราจะไปเป็น map ที่เขาเรียกกันว่า KV นะครับหรือว่าจระเข้ V หรือว่าคอกโคไดคอกโคได
เฮ้ยอลิสจ้า
อลิสไหน
ไปแล้ว
ไอ้นั่นเจอตัวน่ารักไม่ได้มันไปตลอดเลยวะ โอเค
นมลบพุ่งเข้าหา
เราไป map KV กันดีกว่า
ไปลากเคมาไปลากเคมา
น้ำหน้าที่ของพวกเราคือลากนะครับลากแล้วก็ยิงลากแล้วก็ยิงอย่าตายนะครับผม
จังหวะนี้โอ้โหมาเยอะมากครับ
ตี
โอเคโอเค
จังหวะระเบิด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นั่นแหละปักเสาปักเสาไว้
เสียงดังดีครับเดี๋ยวแป๊บ
ปักเสาเลย
ระเบิดที่แบบ
เสียงปืนดังสนั่นเราชาย
โอเคเราต้องกินเบคอนก่อนนะครับเพื่ออึ๊บ
นัดกับพี่
เอาวางไม่ได้วางจะวางไม่ได้วางครับจังหวะนี้
จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้เรียบร้อยครับผม ถางป่าจระเข้เรียบร้อย
ชื่อกิวนี่สุดยอดเลยปี้กันทั้งวันอมกันทั้งคืน
กิวอะไรวะ
ชื่อกิวหรืออะไร
กิวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันผมเจอเนี่ยมึง
แม่ง
ไอ้เค
ตายเอาจะตาย
ชิบหายแล้วค่ะชิบหายแล้วค่ะ
เคอ่ะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
จังหวะนี้ครับผม
เค
เรายังเอาชีวิตรอดได้อยู่ครับ
ช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูไม่ไหวช่วยกูดิ
อันนี้เราพา
โอ้โหเคตามมาล้านตัวปักเสาปักเสาวายุ
ชิคกี้ก็ตายแล้ว
คนละเสา
ปักเสาสิครับ
กูตายวางเสาสิครับมือกูตายนะครับวางเลยครับ
รอใครมาตัดริบบิ้นครับรอใครมาตัดริบบิ้นครับ
รอใครตัดริบบิ้นครับนั่นแหละครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
เอานะครับท่านผู้ชมด้วย
นั่นแหละครับท่านผู้ชมนั่นแหละครับจังหวะนี้จังหวะนี้
ลากมันมาไอ้เคลาก
ไม่วางกูตายนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหคุณพระคุณพระคุณพระช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
อาตมา คุยอะไรโยม
ข้างบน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 
พี่เปิดแล้ว
ตาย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 วางโอ้โหตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย โอ้นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ
นั่นแหละฮะ
ผมโดนไอ้เคลงมีดครับ
อันนี้มีสองด้วยเย่เด
เฮลมี
โอ้ยตายเลยช่วยด้วยเสาอยู่ไหน
อ้าวใครตาย
อ้าวทำไมคนลากตายวะ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
มีใครตายปะเนี่ย
เขา
ยัง
ไวเหมือนเขาเลยอ่ะ
สวัสดีดีๆนะครับ What's up นะครับผม guardian นะครับมาพบกับการรีวิวอาชีพคนทรง skill ไหนน่าใช้ skill ไหนโดน skill ไหนเด็ด เรามาดูกันสำหรับผมจะเล่นสายชิคิกามินะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอัพยังไงง่ายๆสั้นๆนะครับก่อนที่เราจะไปเก็บเลเวลและ PvP กัน ฮะ มี3สายนะครับเรียกใช้ summon เสาแล้วก็แปลงร่างนะครับสาย summon นี่ให้อัพผู้เรียกใช้ชิคิกามิแล้วก็ราชาแห่งภูตเลเวลเต็มนะฮะแค่นั้นพอนะครับ ง่ายๆ ก็เอาละครับไปที่ทางสายเสากันบ้างนะครับสายเสาอัพอะไรนะครับอันที่1เสาฮิวอัพเต็มนะครับอันที่2เสาขึ้นพลังเวทนะครับหรือว่าเสาโจมตีรอบตัวนะครับโจมตีหมู่นะครับอัพไปเลยนะครับเสาลงทันเสาอาคมศักดิ์สิทธิ์อัพด้วยนะครับจำเป็นอย่างมากนะครับเสาลงทันนี่เหมาะสำหรับ PVP อย่างมากเลยนะครับ ลงทันนี่จะเป็นเป้าหมายเดียวแต่ว่าจะแรงมากๆเลยนะครับ ส่วนความชำนาญเสาเลเวล3พอนะครับไม่ต้องอัพเยอะนะครับเพราะว่าเสามันจะหายพอดี เดี๋ยวเราไปดูนะครับการแปลงร่าง เส้นทางอมนุษย์ การแปลงร่างนี้จะมี2สายที่นิยมในการเล่นนะครับคือสาย เส้นทางนักปราชญ์กับผู้พิทักษ์นะครับในที่นี้ผมจะขอรีวิวแค่นักปราชญ์อย่างเดียวนะฮะอัพนักปราชญ์ปุ๊บนะครับไปอัพชิคิกามิ6วิธีนะครับหรือว่าการเรียกชิคิกามิออกมา6ตัวรวดนะครับดินน้ำลมไฟแสงมืดนะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่น่าสนใจนะครับมากๆเลยในการ PVP นะครับผม คือ skill ที่เรียกได้ว่า อะไรชื่อว่า อะไรนะ ค่ายกง สี่ทิศค่ายกงนรกสี่ทิศนั่นเอง อัพไปเลเวล3หรือเลเวล5ก็ได้ แล้วแต่นะครับไม่ได้จำกัดจำเขียอะไรท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละ skill มีอะไรกันบ้างใช้ชิคิกามินะครับสามารถเรียก summon ออกมาได้สูงสุดทั้งหมด6ตัวนะครับ oh my god โคตรโกงและโคตรโหดนะครับโดยชิคิกามิโจมตีแรงมากๆด้วยนะฮะ เสา heal นะครับ heal หมู่นะครับผม ทุกคนที่อยู่ในปาร์ตี้ได้รับหมดนะครับ oh my god เสาอาคมศักดิ์สิทธิ์นะครับป้องกันการโจมตีด้วยทั้งปาร์ตี้ด้วย oh my god การแปลงร่างนักปราชญ์ทำให้พลังโจมตีเวทเราสูงขึ้นด้วยว้าวอะไรกันนี่ แปลงร่างแล้วจะสามารถใช้ skill อะไรพิเศษต่างๆได้เฉพาะการแปลงร่างนะครับแล้วก็ skill เด็ดเลยสำคัญเลยนะครับชิคิกามิ6วิธีคือการเรียกชิคิกามิออกมา6ตัวนะครับ6ท่านั่นเองโคตรโหด จะบอกว่า summon เต็มเลยนะครับ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะสบายในการเก็บเลเวลและ PVP พอสมควร งั้นเดี๋ยวเราไป PVP กันว่าเราจะสอยดาบใครได้บ้าง
เฮ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมนะครับ guardian กับเกม Asura Online ตอนนี้อยู่กับเพื่อนนะครับหลายคนเลยทีเดียวตอนนี้มีใครบ้าง
หมุนเกมเมอร์
ผมที่เมาเลย
มีแสลงหูเกมเมอร์
แสลงพ่องก็เริ่มตัวตอนนี้มีไก่นะครับน้องไก่ KFC Gamer TV นะคุณเคียว kyon haruhihi นะครับแล้วก็ ปิ๊กคุณนัทปิ๊กน้องนัทปิ๊กปิกาจูนะฮะแล้วก็ไอเฮียปินนะครับแล้วก็คุณ น้องกุ้งนะครับ
ลืมพี่กิตอีกแล้ว
อะไรวะ
แล้วก็ ลุงกิตนะลุงที่ถูกลืม
ลุงกิต
ลูกกิต evagamer เจ้าเก่า
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมา PVP ตะลุมบอลนะครับก็อาจจะไม่มีแค่พวกเราในห้องเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามา
มีคนแจมแน่นอน
PVP ย่อมาจากอะไร
ฮะ PVP นะครับย่อมาจาก Player vs Player นะครับ
เดี๋ยว เนี่ย
ไม่นอกจาก people wow people
people
นี่ก็จะเลจัง
เห็นใจผู้หญิงที่อยู่ในห้องบ้างนะครับผม โอเคไปเลยป่ะ
ลุย
ลุย
ตอนนี้ครับเลือกคุณเจ้าหน้าที่ประธาน Battle Royale นะครับแล้วก็แข่งตะลุมบอลนะฮะ เข้าเลย เจอใครแล้ววะ
ทำไมรีบกันจังวะ
อย่ามายุ่งจะมา
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง
อย่าทำหนูอย่าทำหนู
ของเลย
รู้สึกได้ยินเสียงคนร้องไห้วะ
ไม่กดยาเลย
ไม่
หนีกันนี่
ไอ้แม่งทำไอ้มีใครวะ
ไปแล้ว
ยาไม่เกิน
ไม่สนแล้ว
ทำตาบอด
เฮ้ยวะเนี่ยไหนวะเนี่ย
อะไรอะไร
ยา
ไอ้วะ
ไม่ เฮ้ยเลือดล้นอ่ะ
เฮ้ยนี่ไก่
ไอ้เหี้ย
ไหนกันหมดวะใครอีกวะเนี่ยเอา
จากไรที่สุดเลยเหี้ย
วน
อย่าทำ
วิกิตยา
โอ้
วิกิตยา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 ลม เน่าเลย
ไอ้ เขาไม่ได้ตั้งใจ
พี่ไก่อ่ะ
เดี๋ยว พี่กิตจ้าพี่กิตไม่ใช่พี่
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียว ใครมันชาร์จด้านหลังไม่ได้สนใจแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่เข้าไอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้กูไอ้เหี้ยลุมหน้าหลังเลยสุดเลย
ไม่ได้อ่ะ
อะไรกุ้งเหรอกุ้งเหรอ
คุมสภาแล้วไม่
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไก่ดูดิดูดิ
ทำไมกูเดินไม่ได้วะ กูตาย
ไปทำลายที่ไหนวะ
ดูดิดูดิโดนลุมตลอด
กุ้งทำไรอ่ะ
ไป
เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยเป็นกุ้งมา
เฮ้ยใครทำอีกแล้ววะ
เขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นดิวะ
เขาไม่ได้ตั้งใจอุ้ย กุ้งไม่เป็นไรนะกุ้ง
ไม่
โอ้ยลุงไม่ตี
ไม่ทัน
กุ้งเป็นไรกุ้ง
โอ้ยโอ้ย
ไม่
โอ้ยเฮ้ยโชคร้าย
โอ้โหดูด่าเลยว่ะ กุ้ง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 
ตายบ่อย
ตาบอดอีก
แข็งก่อนยา
ตัวอะไร
ไม่ทำแบบนี้อ่ะ
มันจะลุมบอลน่ะ
ไม่บอกจะหัวกันไง
หัวไงวะ อะไรไอ้เป็ด
โอ้ยเฮ้ยตีมันไม่เข้า
ฆ่าใครเลย
คนทรงแม่งอุบาทเอ้ยมันคนทรงอุบาท
เอาดิมา
เอาดิวะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮียกูตายเลย เดี๋ยวกู
ตาใจอ่ะ
ใครอ่ะโอ้ยโอ้ย
ไปบ้านก่อน
เยี่ยเยี่ยเยี่ยกูไม่น่าวิ่งเข้ามาเลยโอ้ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไปเดินช้า
บาทไปไหนบาท
ไอ้
ไอ้นี่ใครเนี่ย
อุบาทไปไหนอุบาท
เนี่ยเอ้ยอุบาทที่
ตอนแอบกันไอ้เหี้ยใครเดินตามพี่ไม้ออกไป
ไม่ออก
ออกไปอุ้ยอ้าวเหี้ยตาย
ไอ้พี่ไม้หยุดหาก่อนวะ
โอ้พี่แม่งโกงว่ะ
โคตรโกงเลยเหี้ยไป
เดินไป
กูหลบพี่ไม้ก่อนแล้วแม่งโอ้โห
ตัวเดียวก็พอแล้ว
พี่ไก่
ไอ้วะนึกภาพไปออก
กับเมเต้
กูหนีพี่ไม้ได้เหี้ยกูไม่เล่นเลย อยู่ก็บ้าไอ้เหี้ย
อะไรมาลุกเลย
เนี่ย damage ไม่มีเลยเหี้ยไม่กระชูไม่มี damage
อะไรดูตีพี่
เฮ้ยมาดิ
พี่ไม้
อะไร เอาอะไรวะกลับมาดิ
มาทำอะไรเขาเขาไม่เกี่ยว
ไม่อยู่ให้ง่ายหรอก
แม่ไม่หาพี่ใหม่แล้วไปเด็กคน
ดักหน้าดักหลังเลย
โยมมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเหี้ยมาก
โยมโยมโยมอาตมามีอะไรจะบิณฑบาต
โอ้ยยายอย่ามาบิณฑบาตแต่นี่ไปไกลๆตีอาตมาโยม
มีชิคกี้อินบิณฑบาต
อ้าว
ไปไกลๆตีอาตมาโยม
เลือดเลือดเลือด
โอ้โหโยมขอบคุณมาก
บิณฑบาตแล้ว
ขอบคุณมากเลยโยมไหมอาตมาไปสู่สุคติแล้ว
โอ้โหกูนี่เครียดเลยเดินผ่านก็โดน
โอ้โห
อุ้ยตาโทษ
พยายามสู้พยายามสู้สู้เพื่อแม่
เองแป๊บ
แม่
โอ้
ข้าพี่ไก่
ตายสอง
ข้าพี่ไก่
อะไรวะ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูตายด้วยได้ไงเนี่ย
มีไอ้จิ๊บด้วยเนี่ย
แล้วก็ท่านผู้ชมครับหลังจาก PP เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเพลินนะครับสนุกมากในการฆ่าคน
ไอ้สนุกอยู่คนเดียว
ผมนี่วิน
ในการฆ่าคนโดยไม่ต้องมือเปื้อนเลือด
อาตมานี่โกยเพลินเลย
โกยเพลิน
ไม่เปื้อนดิแม่งปล่อยอีตัวนั้นออกมา
เกมมิ
นี่
เฮ้ย
โกยตีนเปื่อย
มันเป็นลูกของเราไง
มี
มิ
โอ้ขวด
ขวดตำรวยด้วยนะ
ตี
การร่วมมือกับกุ้งนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะ
ตี
มีต้องมันหนีมีกันเอง
ตีอาตมาว่าแม่งอาตมาวิ่งตีนเปื่อยเนี่ย
คนน่าสงสาร
ไหนที่เคยตายแบบ
แม่งแล้ว
ตายไป3 รอบมั้ง
โยมปิ้นยิงติดสตันรัวๆอาตมาได้แค่
โยมปิ้น
ยิงตัวเองจน
โยมปริ้นยิงเนี่ย
มานาหมด
โคตรเท่อยู่จนมานาหมด
ยิงจนมานาหมดก็แบบนะเหมือนทหารสู้กันจนสุดท้าย
ผิดว่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมนะก็สนุกสนานกันไปนะครับกับการ PVP นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราถ้าเรารู้เราจะตอบ
แล้วไม่ถามได้
โอเคมีใครจะฝากอะไรท่านผู้ชมไหม
เกมมิมิ
ผมเกลียด
หนูเกลียดพี่ไหม
ผมเกลียดคนทรง
ผมรักทุกคนนะครับผม
ขอบอกเลยนะครับว่าโยมคนไหนเน้นความตื่นเต้นนะครับ มาเป็นอาตมาดูครับวิ่งนี่เพลิน
โอเคครับ
สตันไม่มีครับวิ่งอย่างเดียว
โอเคครับแล้วเจอกับพวกเรานะครับในเกม Asura Online นะครับ
ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม kfc gamer ครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผม guardian นะครับแล้วก็คุณอะไรนะเคียวนัท
เคียวหวยไอ้นั่นใหญ่
kyon haruhihi นะครับแล้วก็ <laughs> นัทปิกาจูนะครับแล้วก็ไอเฮียปินนะครับแล้วก็คุณลุงกิตนะฮะ <laughs> แล้วก็น้องกุ้งของเราด้วยนะครับผม
ดูท่าผมดูท่าผม
ท่าอะไร
หมาดำ
โอเคบ๊ายบาย See you again yesterday
ลาก่อนได้เหล่าโยมทั้งหลาย
เราโยมทั้งหลายนะ ดาวเรืองเจ้ามีแฟนหรือยังว้ายตายแล้วโทษทีมีผัวแล้วบรายอ้าวชิบหาย